เตรียมตัวฟังเรื่องของวิภเวนะ นะวิภเวนะหมายถึงวิภพวิภพคือความไม่มีภพความไม่มีภพจะมีสมณพราหมณ์บางพวกเนี่ยเขาเชื่อแบบนี้ วันนี้จะคุยเรื่องนี้เปรียบเทียบให้ฟังว่า ความไม่อยากได้ภพกับความไม่มีภพเนี่ยคนละแบบกันนะ การฟังธรรมเป็นเหตุให้บรรลุธรรมได้เลยใช่ไหม ฟังธรรม เป็นเหตุให้บรรลุธรรมในที่นั่งอาสนะฟังธรรมนะ จะอยู่ที่วัดก็ได้อยู่ที่บ้านก็ได้นะ แต่อยู่ที่วัดก็ได้ ได้การเยี่ยมเยียนภิกขุ นะ ได้ความเพียร เป็นเครื่องลุกขึ้นนะเราจะลุกขึ้นจากเตียงนี้ต้องใช้ความเพียรมากพอสมควร พระเจ้ามีความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้นนะ แสดงว่าไม่ง่าย จะลุกขึ้นจากเตียงเนี่ยรวบรวมมาด้วยกำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ นะเป็นโภคทรัพย์ที่หามาได้โดยธรรม ถวายอาหารนี่ก็ได้เยอะนะ วันนั้นไปดูอะไรอ่ะพระสูตรที่พระเจ้าบอกคนที่ถวายอาหารเนี่ยจะได้อายุนะวันนะ สุขแล้วก็พละนะ อายุวันนะสุขะพละเนี่ยจะได้สี่อย่างแต่จะมีอีกพระสูตรหนึ่งที่จะเพิ่มคำว่าโภคะเข้าไปอายุวันนะสุขะโภคะแล้วก็พละ แล้วพระเจ้าก็จะอธิบายว่าอายุหมายถึงอะไร นะวันนะสุขะโภคะหมายถึงอะไรล่ะนะ เมื่อวานก็อัปเดต ผังวิญญาณสี่ระดับไป ช่วงถัดๆนี่น่าจะทำผังเยอะหน่อยเพราะว่าผังยังมีน้อย นะผังมีแค่ห้าผังเองมั้งนี่น่าจะเป็นผังที่หกนะ นี่ผังภพภูมิผัง อนาคามี ผังจิตมโน นะผังสกทาคามีผังอตัมมยตาใช่ไหมอ่านี่ก็ถ้าเพิ่มผังนี้ก็เป็น ผังที่หกวิญญาณสี่ระดับอืมอันนี้ก็ยังไม่เคยมีใครเปิดเปิดข้อธรรมตรงนี้มา เราจะไม่เคยได้ยินที่ไหนให้ค้นคว้าก็ไม่เจอไม่เจอมันต้องแบบว่าเจาะลึกจริงๆแล้วต้องมีพื้นฐานจาก จากตัวอื่นมาด้วยอ่ะมีพื้นฐานจากอนาคามีพื้นฐานจากการสืบค้นจิตมโนวิญญาณการแยกแยะพวกนี้เมื่อแยกแยะ แต่ละอย่างชัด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 มาแล้วเนี่ยมันก็จะถึงมาเห็นตรงนี้นะอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไม่มีพื้นฐานจากของเก่าเราก็คงไม่เจอประเด็นนี้อยู่ดีนะอ่ามันก็เป็นเรียกว่า เป็นเหตุปัจจัย นะอ่าเพราะนี้มีนี้ก็เลยมีนะอ่าพอเราสืบค้นตรงนี้ได้เราจะไปเจอตรงนั้นสืบค้นตรงนี้ได้จะไปเจอตรงนั้นต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็มีที่น่าจะทำก็มี วิญญาณังอนิทัสนังก็น่าทำไว้หรือว่าอีกอันก็ตถายตนังอันนี้ก็น่าทำไว้ให้เป็นข้อมูล นะ พวกนี้ยังไม่มีใครเปิดทั้งสิ้นนะอ่าไม่มีใครเปิดเนื่องจากในภาษาไทยเขาจะแปลข้ามไปเลยอย่างเขาจะบอกว่าอย่างสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดเนี่ย ไอ้คำว่าสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยมันไม่มีอ่าแต่มีคำว่าวิญญาณังอนิทัสนังแทนที่ที่วิญญาณคือวิญญาณรู้แจ้งไม่ได้วิญญาณรู้แจ้งไม่ได้ก็ก็คือสภาพธรรมที่เป็นอสังขตะอสังขตะเนี่ยวิญญาณรู้แจ้งไม่ได้ เขาก็เลยแปลข้ามไปเลยว่าเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งหรือธรรมชาติอันหนึ่งที่เราเนี่ยควรเข้าไปรู้แจ้งคำเดิมของพระศาสดามันเลยหายไป ทั้งทั้งที่คำนี้มัน มันมีประโยชน์อะมันมีนัยสำคัญเราจะเห็นว่าอย่างอย่างถ้าให้ดู ผังอย่างเงี้ยถ้าเราดูผังเนี่ยวิญญาณจะรู้แจ้งได้ ในฝั่งที่มันเป็นสุริเยเป็นแสงส่องมานะพอกระทบกับธรรมธาตุใดเนี่ยมันก็รู้รู้ในธรรมธาตุนั้นนะแต่มันจะย้อนกลับไปรู้อีกที่ไม่ได้นะ อันนั้นก็คือปรมานุตตรสุญญตานั่นเอง ที่มันเข้าไปรู้ไม่ได้หรืออสังคตาธาตุนะอันนี้เราก็แบ่งเราก็แบ่งให้ว่า อันเนี้ยก็เหมือนว่าฝั่งนี้เป็นอันนี้เป็นนิพพาน อันนี้ก็เป็น สังคตะนะสังคตะหรือขันธ์ห้า นะหรือขันธ์ห้า ดังนั้นวิญญาณรู้แจ้งได้ฝั่งนี้ อีกฝั่งรู้รู้แจ้งไม่ได้ ฝั่งที่รู้แจ้งไม่ได้ก็เลยแปลข้ามไปเลยว่าเป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ดังนั้นคำว่าวิญญาณังอนิทัสนังเลยหายไป มีอยู่ในมีอยู่แต่ในบาลี แล้วก็เลยทำให้มันเหมือนไม่เคลียร์เพราะจริงๆคำมันเคลียร์อยู่แล้วไงว่าวิญญาณรู้ไม่ได้วิญญาณรู้ได้แต่รูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณรู้นิพพานไม่ได้ ดังนั้นการจะใช้วิญญาณไปรู้นิพพานก็เป็นความเข้าใจผิดอีก นะเราจะเห็นว่าพุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติความ ความเป็นภพนะภพเนี่ยมีแล้วก็บัญญัติกามภพรูปภพอรูปภพ แต่ภพเนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืนนะมันแปรเปลี่ยน แล้วมันก็มีตัวตนชั่วคราวนะความมีตัวตนชั่วคราวเนี่ยอนัตตาเนี่ยถึงบอกมันเป็นมัชฌิมาปฏิปทาตรงกลางส่วนสุดข้างหนึ่งคือคิดว่าทุกอย่างมีถาวรส่วนสุดอีกข้างหนึ่งคิดว่าทุกอย่างเนี่ยไม่มีเลยนะ แต่พระเจ้าบอกว่า มันมีขึ้นแล้วก็หมดไปมีเกิดมีดับ ดังนั้นภพเนี่ยเป็นของมีอยู่ ไม่ใช่ไม่มีแต่ความมีของมันนั้นเนี่ย มีคุณสมบัติคือเกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏและมีความดับนะนี่คือความมีของภพมีด้วยคุณสมบัติแบบนี้ ตอนนี้ที่เราทราบแล้วว่า สัญญาเวทิตนิโรธเนี่ยสัญญาเวทิตนิโรธอยู่ที่ตำแหน่ง วิญญาณ ระดับแรกวิญญาณระดับอุปาโทวิญญาณเกิดสัญญาเวทิตนิโรธเนี่ยอยู่สูงกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะถูกต้องไหมเนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นอรูปภพนะเป็นอรูปภพชั้นสูงสุดนะคือตรงนี้อ่า อันนี้เห็นภาพรวมก่อนนะอาจจะยังไม่เห็นตัวอักษรตัวมันเล็กให้ดูภาพรวมก่อน ว่ามันประมาณนี้ดังนั้นสัญญาเวทิตนิโรธเนี่ยเอ่อมันก็จะเลยเนวสัญญานาสัญญายตนะสมมติว่าสัญญาเวทิตนิโรธนี้คืออยู่แนวนี้ดังนั้นนี้คือช่วงที่ไต่ระดับขึ้นไปถึงสัญญาเวทิตนิโรธการไต่ระดับเนี่ยก็คือการการเห็นโทษของสิ่งที่มีอยู่แล้วทิ้งมันเหมือนเราเข้าปฐมฌาน เราจะเห็นโทษของอกุศล แล้วเราก็ทิ้งอกุศลคือการพยาบาทเบียดเบียนนะแล้วเรามีวิตกวิจารมีปิติและสุขนี้เราก็จะเข้าถึงปฐมฌาน ปฐมฌานก็จะเป็นรูปภพนั่นคือเรากำลังทิ้งกามภพ เมื่อเราอยู่ในปฐมฌานได้อย่างมั่นคงนั่นคือละทิ้งกามภพไปแล้ว <coughs> เข้าถึงรูปภพระดับแรก ก็เหมือนกันพอเราจะขึ้นฌานสองเราก็ต้องทิ้งฌานหนึ่งถูกต้องไหม ฌานหนึ่งทิ้งอกุศล หรือทิ้งนิวรณ์ห้าหรือทิ้งกามพยาบาทเบียดเบียน ฌานที่สองก็ทิ้งวิตกวิจารทิ้งฌานหนึ่งขึ้นฌานสองทิ้งข้อธรรม ทิ้งธรรมชาติต่างๆแต่ละอันแต่ละอัน มันก็เข้าถึงธรรมชาติที่ละเอียดปราณีตขึ้นจนถึงฌานที่สี่ จากฌานที่สี่ปุ๊บทิ้งฌานที่สี่เข้าถึงอากาสาก็จะเป็นอรูปละเป็นภพอรูปเขากำลังทิ้งรูปภพใช่ไหมครั้งแรกเขาทิ้งกามภพ ต่อไปเขาทิ้งรูปภพเขาทิ้งรูปภพเสร็จเขาก็เข้าสู่อากาสานัญจายตนะจากนั้นเขาเห็นว่าอากาสาเนี่ยก็ยังแปรปรวน เขาทิ้งอากาสาเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะต่อไปพอเขาเข้าได้ชำนาญเขาก็เห็นความเสื่อมของวิญญาณัญจายตนะเขาเข้าถึงอากิน เขาเข้าถึงธรรมชาติที่ประณีตกว่าพอเขาอยู่ในอากินเขาก็เห็นความหยาบของมันอีกเข้าเข้าถึงเนวสัญญาพอเนวสัญญาเนี่ยคือสูงสุดของความเป็นภพ ในภพสามเนี่ยเขาสุดละดังนั้นคนที่ ทำได้ส่วนใหญ่ก็จะทำได้แค่เนี้ยอืมซึ่งจะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แทบจะแทบจะไม่มีเลยที่ทำตรงนี้ได้ก็คือน้อยมากในครั้งพุทธกาลก็ยังจัดว่าน้อยนะก็จะมีที่พระเจ้าเล่าก็มีแต่อุทกดาบสอาราลดาบสนอกนั้นก็ยังไม่มีเห็นใครมาเทียบนะอืมเสร็จแล้ว <coughs> ก็จะมีผู้ที่เห็นโทษของเนวสัญญาอีกแล้วก็วางแล้วเข้าถึงสัญญาเวทีสูงขึ้นไปแต่นั้นพวกเนี้ย พวกเนี้ยถามว่ารู้จักภพไหม รู้จักเพราะเขาอยู่ในภพมาแล้วก็ทิ้งภพประเภทต่างๆถูกต้องไหมเขาทิ้งกามภพทิ้งรูปภพนะมาอยู่อรูปภพ จากนั้นเขาก็ทิ้งอรูปภพเขารู้จักภพอย่างอย่างถูกต้องนะอ่าเขารู้ว่าภพมีนะอ่าไม่ใช่ไม่มีแล้วก็ทิ้ง นี้พอเขาเข้าถึงสัญญาเวทิตเนี่ยซึ่งเขาเคยอยู่สูงสุดของความมีภพเราทิ้งไปได้นะคนที่ได้สัญญาเวทิตเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของความไม่อยากมีภพไม่อยากได้ภพอันเนี้ยจะเรียกว่าวิภวตัณหา ความอยากในการ ไม่ไม่มีภพไม่เข้าถึงภพนะนี่เขาก็ละภพได้เห็นนะแต่ละภพได้แบบเนี้ยจบไหมยังไม่จบนะกลายเป็นยังไม่จบอีกเพราะตัวเองจะไปติด ติดอยู่ที่สัญญาเวทิตนิโรธ ซึ่งส่วนหนึ่งก็จะคิดว่านี่คือนิพพานใช่ไหมคิดว่านี่นี่นี่คือนิพพานก็มีส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้น คนกลุ่มนี้จะยังไม่หลุดพ้นเพราะยังอยู่ในกลุ่มของวิภวตัณหา เขายังมีวิภวตัณหาตัณหาในการไม่อยากได้สามภพนี้ กามภพรูปภพอรูปภพอันนี้ ไม่อยากได้นะแต่เขาก็ดำรงอยู่ตรงนี้อันนี้เขาเนี่ยไม่ได้สังเกตว่ามันออกมาได้เมื่อมันออกก็คือสิ่งนี้ดับ และมันเข้าไปได้ก็คือสิ่งนี้เกิดถ้ากับว่าสัญญาเวทิตนิโรธก็ยังมีเกิดมีดับ แต่ความเกิดดับของสัญญาเวเวทยิตนิโรธเนี่ยไม่ใช่ในส่วนของความเป็นภพแต่เป็นส่วนของวิญญาณระดับที่หนึ่งในระดับของอุปาโท วิญญาณอุปาโทวิญญาณที่เริ่มเกิดนะพอพระเจ้าตรัสวิญญาณเนี่ยจะมีอุปาโทคือเกิดแล้วก็ทิติตั้งนะ อภินิพติสำเร็จนะสำเร็จอย่างยิ่ง แล้วก็ปาตุภาโวคือเป็นภพนะอ่า ปาตุเนี่ยก็คือเป็นภาโวก็คือภพนะ ความเป็นภพเนี่ยได้มีขึ้นละ ทีนี้พวก สัญญาเวทิตนิโรธเนี่ยก็จะเป็นวิภวตัณหาและเราก็จะไปสังเกตว่าวิภวตัณหาเนี่ย พระศาสดาตรัสไว้แต่หัวข้อไม่มีการลงรายละเอียดเลย เพราะว่ามันไม่มีเนื้อหาจะให้ลงเพราะว่ามันไม่มีภพ ดังนั้นการจะบัญญัติเนื้อหาเรื่องราวต่างๆได้ต้องมีมีตัวเนื้อภพให้บัญญัติ ดังนั้นถ้าไม่มีก็บัญญัติอะไรไม่ได้แต่ตัวมันมีก็เลยบัญญัติได้หัวข้อแตะนิดเดียวคือเป็นวิภวตัณหา ก็ยังถือว่ามีมีตัณหาอยู่มีความอยากอยู่ ส่วนที่เขา เขาไม่เห็น และเหลืออีกนิดเดียวก็คือส่วนของความเป็น มโนที่เปรียบเหมือนสุริเยเนี่ยถ้าเราเห็นแผนผังอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าโอ้โหคนได้สัญญาเวทิตนิโรธเนี่ยมันอีกนิดเดียวอ่ะจะนิพพานแล้วอ่ะแต่นิพพานไม่ได้เพราะไม่ได้สดับ ในคำของพระพุทธเจ้ามาก่อนก็จะไม่มีวิธีในการพิจารณา แต่อย่างพระสารีบุตรเนี่ยก็ทำได้เห็นนะดังนั้นพระสารีบุตรเมื่อได้สัญญาเวทิตนิโรธปุ๊บเนี่ยพระสารีบุตรออกมา แล้วเข้าไปใหม่ออกมาแล้วเข้าไปใหม่นั่นคือสิ่งที่พระสารีบุตรเห็นแน่ๆเลยคือมันดับและมันเกิดมันดับแล้วมันเกิด พระสารีบุตรก็สิ้นอาสวะพระเจ้าบอกเนี่ยพระสารีบุตรก็ปรินิพพานนะในช่วงนี้คือตรัสรู้บรรลุธรรมเป็นอรหัตผลขั้นสุดท้ายเพราะไม่ยึดถือแม้สัญญาเวทิตนิโรธนะ นั้นเท่ากับเห็นหมด เห็นวิญญาณนะก็เกิดดับ ไม่ใช่ตัวตนจริง เป็นของชั่วคราวก็เลยจะให้พวกเราเห็นภาพนะอรูปเนี่ยเนวสัญญานาสัญญาจตนะซึ่งพระเจ้าจัดเป็นสัตวาสที่เก้าสูงสุดแล้ว อาวาสของสัตว์มีเก้านะหนึ่งถึงเก้า อาวาสก็คือที่อยู่นะดังนั้นเนวสัญญาผู้ที่จะได้ตัวตนหรืออัตตาก็ได้อย่างสูงก็คือเพียงแค่นี้ เทวดาเหล่าเนวสัญญานาสัญญายตนะก็จะเป็นเทวดาที่ประณีตสุด ในบรรดาเทวดาทั้งหลายเพราะเขาอยู่ชั้นสูงสุดได้อัตตาที่ไม่มีรูปประกอบด้วยสัญญาและเป็นสัญญาในส่วนอรูปเรียกว่าอรูปสัญญา เพราะนั้น พอพ้นจากนี้ก็ไม่ใช่อาวาสละไม่ใช่ที่อยู่ เป็นการปรุงแต่งขึ้นมาชั่วขณะ ดังนั้นสัญญาเวทิตนิโรธ สูงขึ้นมาก็คือจริงๆแล้วเข้ามาอยู่แค่นี้ผืนนานี่รัศมีมันแปะกับผืนนาอยู่เขาอยู่ตรงรัศมีนี่แหละนะอยู่ตรงบางๆเนี่ยรอยรอยแดดเนี่ยอยู่ที่รอยแดดเนี่ยแต่ไม่แตะพื้นแต่อยู่บนรอยแดดซึ่งรอยแดดเท่ากับมีความหนาสี่ระดับนะเขาอยู่ระดับแรกนะเนี่ยเขาลอยอยู่ตรงนี้อืมเนี่ยเขาสามารถดำรงสภาพเขาอยู่ตรงนี้ได้ และตรงนี้ไม่ใช่อาวาสตรงนี้อยู่ได้เพราะการทำสมาธิแบบนี้เท่านั้น ดังนั้นขณะที่บุคคลนั้นเนี่ยทำสมาธิแบบนี้เนี่ยวิญญาณเขาอยู่ตรงนี้ แต่เวลากายเขาแตกอย่าลืมว่าพวกนี้นี่ทิ้งกายมาแล้วทิ้งรูปดินน้ำไฟลมกามภพเป็นส่วนรูปนะทิ้งกามภพก่อนตาหูจมูกลิ้นกายจากนั้นขึ้นรูปภพนะก็ยังเป็นส่วนรูปนะคือดินน้ำไฟลมยังอยู่ในกลุ่มดินน้ำไฟลมแต่แต่ปราณีตขึ้นละอืม พอขึ้นอากาสาอารูปเนี่ยนี่ทิ้งรูปทั้งหมดดินน้ำไฟลมไม่มีอ่าไม่มีในนี้ แล้ววิญญาณเข้ามาทิฏฐิทีตังตรงนี้เท่ากับรูปกายของเขาไม่มีวิญญาณตั้งอาศัยถูกต้องไหมอืมนั่นน่ะดังนั้นถ้าบุคคลที่ทำสมาธิขั้นนี้กายแตกทำลายใช่ไหม ถึงอายุไข การกลับมาเกิดอีกครั้งเนี่ยก็จะยังมีอยู่เพราะว่ายังปล่อยวางไม่ได้ยังมีเชื้อเชื้อของเขาก็คือส่วนของสุริเยมโนตรงนี้ที่เขายังละไม่ได้มโนตรงนี้ก็สามารถปรุงแต่งต่อแล้วก็โน้มเข้าไปหาภพต่อได้อีกเพราะมันติดกันบางๆนิดเดียวนะอ่าขยับนิดเดียวก็คือถึงภพแล้วอืมและอย่างที่ที่ผู้เจ้าเฉลยน่ะก็คือเทวดาอารูปไม่ใช่ กามภพไม่ใช่นะก็เหลือเทวดารูปภพที่เขาจะมาเกิดถ้ากายเขาแตกทำลายอืม พวกนี้ก็คือช่วงนี้คือวิภวตัณหา เหนือจากผืนนาขึ้นมาเนี่ยผืนนาอารูปขึ้นมาเนี่ยเป็น วิภวตัณหา วิภวตัณหาไม่ใช่วิภพไม่ใช่วิภเวนะวิภเวนะหรือวิภพบาลีใช้วิภเวนะ วิภวตัณหารู้จักภพเข้าใจภพ แต่จะไม่เอาภพแล้วก็หนีขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อต้องการหาสิ่งที่ละเอียดปราณีตกว่าต้องการหาความเป็นอมตะเพราะเขายังเห็นว่าภพเนี่ยยังแก่เจ็บตายเขาก็พยายามไม่ให้มีภพ ด้วยการขยับขึ้นไป ปล่อยวางไปเรื่อยๆแต่คำว่าวิภพหรือวิภเวนะเนี่ยจะเป็นกลุ่มของอุจเฉททิฏฐิคือทิฏฐิว่าขาดศูนย์เขาจะคิดว่า ไอ้ภพทั้งหลายเนี่ยไม่มีเป็นของปลอมทั้งสิ้นอ่าเป็นกลุ่มของนัตถิตา คือสุดโต่งของความเห็นอีกฝั่งหนึ่งว่าตตาเนี่ยคือตัวตนตัวตนเนี่ยไม่มีไม่มีเลยซึ่งทิฏฐิตรงนี้มันจะผิดผิดเพราะอะไรเพราะในปัจจุบันยังมีอ่าในปัจจุบันมีมันถูกจำกัดด้วยกาลเวลาคำนี้อาจจะถูกในอนาคตว่าอนาคตเนี่ยไม่มีแต่ปัจจุบันยังมีดังนั้นคำนี้ก็จะไม่อากาลิโก ใช้ไม่ได้ตลอดกาลนะดังนั้นถ้าเขาคิดว่าพวกภพทั้งหลายเนี่ยไม่มีเป็นของปลอมหมดไม่มีนะพวกนี้คือวิภเวนะหรือวิภพก็คือไม่มีภพ เนี่ยเขาบอกภพมันไม่มีหรอก ดังนั้น วิภเวนะหรือวิภพเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐินะต้องแก้ต้องปรับความเห็นแต่วิภวตัณหาเนี่ยมีความเห็นถูกอยู่แต่ยังละตัณหาส่วนนี้ไม่ได้ยังมองไม่เห็นตัณหาในส่วนนี้อ่าดังนั้นเท่ากับเขาต้องละ ความอยากในส่วนนี้ให้ได้ถึงจะหลุดพ้นได้ มุมต่างมันจะนิดหนึ่งนะคำว่าวิภพกับวิภวตัณหา วิภวตัณหาเลย แทบไม่ต้องไปสนใจเลยเราจะเห็นว่าตัณหามีสามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาทำไมพระเจ้าพระเจ้าบอกในตัณหาสามต้องละลงรายละเอียดการละตัณหาในส่วนกามตัณหาเยอะมากมายลงรายละเอียดในส่วนการละภวตัณหาเยอะแยะมากมายแต่วิภวตัณหาไม่มีพูดอืมไม่มีพูดถึงเลยแต่เป็นหัวข้อมีอยู่นะนั่นก็คือเราก็จะเห็นว่าพระองค์บัญญัติเนี่ยก็คือถูกต้องเป๊ะชัดนะเพราะว่ามันคือกลุ่มของสัญญาเวทิตนิโรธ ซึ่งแทบจะไม่มีใครทำได้อยู่แล้วก็จะเห็นว่าพระเจ้าก็จะตรัสไว้น้อย แต่ก็ตรัสไว้เพื่อให้ข้อธรรมนั้นบริบูรณ์ เผื่อใครทำได้ก็จะได้นำไปใช้นะเพื่อการหลุดพ้นได้ พูดถึงพระสูตรเรื่องของวิภพก็คือจะอยู่ในพระสูตรนี้ว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคแรกตรัสรู้ประทับอยู่ที่ควงไม้โพใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราตำบลอุลุเวลา ก็สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขโดยบัลลังก์เดียวตลอดเจ็ดวัน ครั้งนั้นแลโดยล่วงเจ็ดวันนั้นไปพระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากสมาธินั้นแล้วทรงตรวจดูโลกด้วยพุทธจักขุ ได้ทรงเห็นหมู่สัตว์ผู้เดือดร้อนอยู่ด้วยความเดือดร้อนเป็นอันมากและผู้ถูกความเร่าร้อนเป็นอันมากซึ่งเกิดจากราคะบ้างเกิดจากโทสะบ้างเกิดจากโมหะบ้างแผดเผาอยู่ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนี้แล้วได้ทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่าโลกนี้เกิดความเดือดร้อนแล้วถูกผัสสะครอบงำแล้วย่อมกล่าวถึง โลกโดยความเป็นตัวตน ก็โลกย่อมสำคัญโดยประการใด ขันธปัญจกะอันเป็นวัตถุแห่งความสำคัญนั้นย่อมเป็นอย่างอื่นจากที่ตนสำคัญโลกนี้ก็หมายถึงขันธ์ห้านั่นเองอะนะเขาสำคัญมั่นหมายขันธ์ห้าโดยประการใดแต่ขันธ์ห้าจะเป็นอย่างอื่นเช่นเราอาจจะสำคัญมั่นหมายว่ารูปอย่าป่วยเลยแต่รูปก็จะป่วยอ่ารูปนี้อย่าเสื่อมเลยแต่รูปก็จะเสื่อมอืมนี่เรียกว่าเขาสำคัญมั่นหมายในสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะเป็นอย่างอื่นจากที่เขาสำคัญนั้นอ่าอย่างเงี้ยก็จะมีหลายสำนวนตรงนี้เขาจะพูดมีหลายแต่ละสำนักก็จะใช้สำนวนต่างกันเยอะ นั่นคือความไม่เที่ยงนั่นเองความไม่เที่ยงของขันธ์ทั้งห้า สัตว์โลกเนี่ยคล่องแล้วอยู่ในภพภพมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นถูกภพครอบงำแล้วย่อมเพลิดเพลินในภพนั่นเองสัตว์โลกเนี่ยย่อมเพลิดเพลินสิ่งใดสิ่งนั้นย่อมเป็นภัย สัตว์โลกกลัวสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นทุกข์ก็บุคคลอยู่ประพฤติพรหมจรรย์นี้เพื่อจะละขาดซึ่งภพเพราะนั้นการละขาดซึ่งภพเนี่ย จะโดยอาศัยทิฏฐิหรือความเห็นว่าภพไม่มีเนี่ยไม่ได้ต้องรู้จักภพว่าภพมีแต่ภพนั้นไม่เที่ยงเป็นอนัตตาเป็นของมีขึ้นมาชั่วคราว ดังนั้นพระองค์ก็บอกว่าก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งกล่าวความหลุดพ้นจากภพด้วยภพเรากล่าวว่าสมณะพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมดไม่หลุดพ้นไปจากภพ มันจะมีอีกพวกหนึ่งนะกล่าวว่าจะหลุดพ้นจากภพได้ก็เพราะภพพวกนี้ก็หลุดไม่ได้อืม แล้วพระเจ้าก็บอกว่าอีกพวกหนึ่งเนี่ย อืม ก็หรือสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งกล่าวความสลัดออกจากภพด้วยความไม่มีภพอันเนี้ยใช้วิภเวนะอืมก็คือคิดว่าภพไม่มีขาดศูนย์อืมเห็นแบบนี้ก็หลุดไม่ได้อีกนะสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งกล่าวความหลุดพ้นจากภพด้วยภพ เรากล่าวว่าสมณะพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมดไม่หลุดพ้นไปจากภพก็หรือสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งกล่าวความสลัดออกจากภพ ด้วยความไม่มีภพ อันนี้เขาก็วงเล็บว่าอุจเฉททิฏฐิ เป็นความเห็นแบบขาดศูนย์ เรากล่าวว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมดไม่สลัดออกไปจากภพหลุดพ้นจากภพไปไม่ได้ก็ทุกนี้ย่อมเกิดเพราะอาศัยอุปธิทั้งปวงความเกิดแห่งทุกข์ย่อมไม่มีเพราะความสิ้นอุปทานทั้งปวงท่านจงดูโลกนี้สัตว์ทั้งหลายเป็นจำนวนมากถูกอวิชชาครอบงำยินดีแล้วในภพเพลิดเพลินแล้วในภพ อันนี้ก็ไม่พ้นจากภพไปได้ภพเราได้เราหนึ่ง ในส่วนทั้งปวงทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางเนี่ยภพทั้งหมดนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาเห็นไหมความเป็นภพเนี่ยมันก็คือธรรมธาตุนะดินน้ำไฟลมเนี่ยอ่าหรือพวกรูปพวกอรูป ผู้เจ้าบอกทั้งหมดเนี่ยไม่เที่ยงหมดเลยแปรปรวน แต่นั้นถึงเราจะทำความดีแล้วต้องการไปเป็นเทวดาพระองค์จึงบอกว่าเป็นการทำความดีที่เศร้าหมองมากเพราะอะไรเพราะเทวดาเมื่อเราได้อัตภาพของเทวดาไปแล้วไม่ว่าจะอยู่ชั้นสูงขนาดไหนประณีตขนาดไหนก็มีความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา ภพทั้งหมดนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาอันบุคคลผู้เห็น ขันธปัญจาก็คือขันธ์ห้าผู้เห็นขันธ์ห้ากล่าวคือภพตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบอย่างนี้ย่อมละภวตัณหาได้ ภวตัณหาเราเห็นแล้วว่าภวตัณหาคือความอยากได้ทั้งสามภพเลยตั้งแต่อารูปรูปแล้วก็กามภพนี่เป็นภวตัณหาละภวตัณหาได้ก็ได้อรหัตผลเหมือนกันที่พระเจ้าตรัสไว้ตรัสไว้ในเรื่องของบุคคลสามจำพวกในโลกอ่ะนะแล้วก็แบ่งเรื่องของ ตัณหาใน กามภพนะถ้ายังละนะสังโยชน์เบื้องต้นไม่ได้เนี่ยนะพระเจ้าบอกพวกนี้ก็เป็นอาคามีต้องกลับมาอีกอืมแต่ถ้าละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ในสี่ข้อแรกพระองค์ก็บอกพวกนี้เป็นอนาคามี และถ้าละภวตัณหาได้พวกนี้เป็นอรหันต์ ดังนั้นดูว่าอรหัตผลเนี่ยก็ใช้ได้ใช้ได้หมดนะเราจะใช้มรรควิธีใดเพื่อเดินเข้าสู่ความเป็นอรหัตผลนะก็สามารถที่จะใช้ได้อานาปานสติก็ได้ อริยมรรคมีองค์แปดข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ทำแล้วก็เข้าถึงกันหมด ท่านบอกว่าถ้าเราเห็นภพตามความเป็นจริงด้วยปัญญาชอบอยู่อย่างนี้ย่อมละภวตัณหาได้ละภวตัณหาได้ก็คืออรหัตผลเลยทั้งไม่เพลิดเพลินวิภวตัณหาอืมนี่ห้อยติ่งไว้อีกนิดหนึ่งนะเพราะเดี๋ยวพอละภพทั้งหมดได้จะไปเพลินในตัวนั้นอีกอ่าก็จะผิดอีกนะความดับด้วยอริยมรรคมีองค์แปดเป็นเครื่องสำลอกไม่มีส่วนเหลือเพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาทั้งหลายโดยประการทั้งปวงเป็นนิพพาน ภพใหม่ย่อมไม่มีแก่ภิกขุนั้นผู้ดับแล้วเพราะไม่ถือมั่น ภิกขุนั้นครอบงำมารชนะสงครามล่วงภพได้ทั้งหมดเป็นผู้คงที่ผู้ดับแล้วเพราะไม่ถือมั่นภิกขุนั้นครอบงำมารชนะสงครามล่วงภพได้ทั้งหมดเป็นผู้คงที่ คือได้กลับไปสู่สภาพเดิม สภาพเดิมเป็นความคงที่ไม่หวั่นไหวไม่โยกเยกไม่มีการมาการไป นะในความนิ่งสนิทของมันเนี่ยมันก็มี องค์ความรู้อยู่ในนั้นพร้อมทั้งหมด ที่เรียกว่าตถายตนังนะ แต่ไม่ใช่อายตนะเพราะอายตนะเป็นของร้อนเป็นสิ่งที่ต้องละต้องทิ้งต้องวาง